สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับเบาๆหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบหมื่นเพชรวณีวสันพี่น้อง เพิ่นให้มาเบิ่ง3ตัวเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า3ตัวอยู่ที่8 3 4 5 3 7 6 4 5 7 4 9เนาะจ้า2ตัวอยู่ที่38 34 35 37 46 4 45 47และ49วิ่ง3กับ4ว่าซั่นพี่น้องอันนี้คือแนวทางอาจารย์ประกอบหมื่นเพชรมานี่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักแนวเพิ่นกะแนวทางเพิ่นกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะแนวทางของ ลาภผลพูนทวีโดยศิษย์หลวงพ่อเนืองเนาะค่ะพี่น้องถามหาดีดีสูตรนี้เพิ่นเขาเลขเด่นเพิ่นเข่า3กับ5เนาะพี่น้องงวดที่แล้วมาเบิ่งงวดนี้จ้าเพิ่นให้มาอยู่ทางนี้เนาะพี่น้อง เด่นอยู่ที่1 2 7เนาะจ้า2ตัวอยู่ที่1 4 1 5 1 9 2 4 2 5 2 9 7 4 7 5และ7 9อันนี้คือแนวทางโดยศิษย์หลวงพ่อเนืองหรือว่าลาภผลพูนทวีเนาะพี่น้องเนาะกันมากะแคปหน้าจอจวดจ้าน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุญจุดเน้นมาแล้วได้พี่น้องงวดที่แล้วเข้า62เนาะจ้าเข้า62ตรงนี้เนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดนี้ขยายดูให้ซัดๆเนาะค่ะเนาะ3ตัวลงให้แล้วเหลือแต่ชุดเน้นเนาะจ้าเน้นดูชุด957เนาะจ้า2ตัว57 97และ95อันนี้คือแนวทางของแอดบูนเนาะจ้า พิจารณาแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมักอาจารย์ท่านใดกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของอัน แนวทางของอัน เด่นบนบนนอนมาเนาะพี่น้องเนาะบนนอนมามาจับมัดกันว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเอามาจับมัดกันได้อยู่ที่ว่าซั่น เพิ่นให้มาอยู่ที่30 31 40 41 90และ91อันนี้คือแนวทางเทิงอย่างเดียวว่าซั่นพี่น้องเอาขั้นมากะแคปหน้าจอจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขตารางไทยว่าสั่นจากแนวทางของอัน น่าจะเป็นหวยชุมแพเนาะค่ะเนาะ เลขตารางหวยชุมแพงวดที่แล้วเข้า62ว่าสั่นงวดนี้เลขเด่นเพิ่นมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอยู่ตรงนี้เนาะจ้า เลขตารางเพิ่นมีอยู่15 14532ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของอัน หวยชุมแพเนาะค่ะพี่น้องคันมากะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทย10ล่างตัวเดียวงวดที่แล้ว10ล่างตัวเดียวให้6เนาะจ้ะพี่น้องมา62เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า1เนาะค่ะเนาะ1ตัวเดียวเน้นๆสำหรับแนวทาง10ล่างว่าซั่น มากระจวดน้ำเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทาง10ล่างว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เด่นล่าง2ตัวว่าซั่น เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเน้นๆคือ73กับ72เนาะจ้ะเนาะมัก73แห้งว่าซั่นเพิ่นให้มาตัวเน้นเนาะจ้ะตัวรองอยู่ที่63 64 7 74ว่าซั่นพี่น้องเอาแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพเลขเด่นเด่นล่างงวดที่แล้วเด่น6กับ7มา6เนาะค่ะงวดนี้2กับ3ว่าซั่นพี่น้อง เอามากะจังจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังหวะน้ำเพิ่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ เลขพอบางพี่ว่าซั่นเนาะพี่น้อง เด่นล่างตัวเดียวอยู่ที่0ว่าซั่น สองตัวล่างเน้นๆคือ50 03กับ07 70นี่เป็นตัวรองว่าซั่น เลขไม่มาด้วยกันคือบนล่างคือ2กับ6 26ดับทั้งเทิงทั้งล่างเลขดับคู่ดับบนล่างเนาะค่ะเนาะ26งวดนี้บ่ต้องจวดว่าซั่นเพิ่นว่ามันดับ เพิ่นว่ามันบ่มานำกันว่าซั่นเนาะพี่น้องเอาคันว่าคันมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอจวดจ้าได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนปีขานว่าซั่นพี่น้อง คนปีขานเราให้มาเราบอกว่า 10 ล่าง งวดที่แล้ว 10 ล่าง 4 กับ 6 4 กับ 6 มา 62 งวดนี้ 10 ล่าง 0 กับ 2 ขอโทษขออภัยหลายๆ 0 กับ 2 พี่น้อง 2 ติดดับสายแข็งเหลือ 0 ตัวเดียว แสดงว่า 0 มา 10 ล่าง รูด 0 ยาวไปเลยพี่น้องคะ 0 อะไรดีว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะ คันมักกะจั่งจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางการ์ตูน การ์ตูนว่าสั่นพี่น้อง หายไปโดนแอดการ์ตูน การ์ตูนเนาะ มาแล้วจ้า เพิ่นบอกว่างวดนี้อยู่ที่ 50 51 52 60 61 62 70 71 และ 72 พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคุณหญิงงามใจ คุณหญิงงามใจลาวบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ลาวบอกว่างวดนี้ลาวเด่น 0 เนาะค่ะเนาะ เน้นๆ เม็ดเดียว 404 เม็ดเดียวอยู่ที่ 04 ว่าซั่น เอาพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางคุณหญิงงามใจ ตะกี้เลขเพิ่นเข้าดี เพิ่นมาแฮงคักเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นของแท้อยู่ดอก บ่แม่นของปลอมหรอกเนาะ เพราะว่าเลขถ้าบ่มาแฮงเพิ่นก็สิบ่ค่อยอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ มักกะจั่งจวดนำเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องจ้า จากแนวทางคุณหญิงงามใจเนาะค่ะ เว้าซ่าๆ มื้อนี้มาซ่าๆ เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าปีศาจสุราว่าซั่นพี่น้องจ้า มาเบิ่งชุดเต็มบนล่างว่าซั่น สามตัวอยู่ที่ 594 94 เม็ดเดียว 42 ว่าซั่นพี่น้อง วิ่ง 4 อุ้ย คนเขาเจ้ามัก 4 คือยายไพเนาะ พี่น้องจำได้บ่เด้อ อย่าลืมเด้อ เลขเด่นยายไพเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เด่นบนสูตรทำเองว่าซั่นพี่น้องคะ ทำมาเอง ไปเห็นสูตรเขาเจ้ามา เขาเจ้าสอนวิธีทำสูตร ก็เลยทำมาเบิ่งเนาะจ้ะ เด่นบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นบน 4 กับ 5 มาตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือแนวทางเลขเด่นยายไพ คันแม่นงวดหน้าจั่งถามใหม่เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าจะเฮ็ด จะเขียนเป็นอันนี้มาให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้างวดนี้เนาะจ้ะ แต่ว่างวดนี้บอกปากเปล่าซื่อๆ 4 กับ 5 มาตัวหนึ่ง แนวทางเทิงอย่างเดียวเนาะจ้ะ เขาเจ้าบ่ทันสอนข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ เอาข้างเทิงไปก่อนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคนมักเลขว่าซั่นพี่น้องจ้า คนชอบหวยว่าซั่น เน้นบนตรงเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นให้มาอยากเห็นคนถืกหวยนี่แหละพี่น้อง 64 63 62 74 73 72 84 83 และ 82 มักตัวใดกะจั่งจวดเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดพิมลคนคอนถมเนาะจ้าเนาะ มาแล้วค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า เดี๋ยวงวดนี้มาเบิ่งเลขวิ่งบน 3 กับ 5 เนาะจ้า เดี๋ยวเบิ่งชุดนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยสรุปอีกรอบหนึ่งเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าสามตัวอยู่ที่ว่าซั่น 3 347 349 357 359ว่าสั่นพี่น้องจ๋าขอโทษเสียงนกฮ้องเนาะพี่น้องเนาะสองตัวอยู่ที่ 47 49 57 59 40 และ 50เนาะพี่น้องจ๋าข้างล่างแลน0 30 70 90 และ 60 0มาแน่นอนพี่น้องข้างล่าง แต่ว่าจะศูนย์อะไรดีเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาขั้นมากะจวดจาดว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดวาสันจ้าพี่น้อง ตรงโต๊ดวาสันแคปหน้าจอเลยยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณวาสันเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างวาสันอีกสูตรหนึ่งแนวทางของหวยชุมแพเนาะจ้ะ6กับ7วาสันพี่น้องเอามักจวดจาดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทาง10ล่าง10ล่างว่าสั่นเลขท้าย2ตัวล่างว่าสั่นแนวทางของแอด19มาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเขา62งวดนี้จับชุดได้ เลขตารางวันที่2 3 6 8เนาะจ้ะจับได้26 28 36และ38บ่ติดดับ36ตัวเดียวค่ะพี่น้องเอามากระจวดจาดฟาดบึมเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า